สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดสุผู้สุคน จักเอาไม้นะเสียบ กำลังเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง ปิ้งหยังสิปิ้งเห็ด ตำ เมนูของเราวันนี้ คั่วจิหล่อพี่น้อง กำลังจะปิ้งเห็ด ตำใส่หน่อไม้ส้ม ทำแจ่วกินกับจิหล่อพี่น้องเอ้ย
เห็ดไข่ก็เหยียบมัน เห็ดปวกก็ดอกเดียว ดอกน้อยมัน
เดี๋ยวจะยังกินสิเบิดล่ะ คล้ายๆใหญ่บ่จะเดียวนะ
ข้อยเหยียบไปน้องเนยเหยียบก็บ่ฮู้ ตำแจ่วหยังน้อ
แจ่วหน่อไม้ส้ม
ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม จะมากินคู่กับคั่วจิโป่มหรือคั่วจิหล่อ และพี่น้องนักร้องเสียงดีใต้ดิน
แต่เพิ่น
ตะรีดตะรีด
เพิ่นยังร้องบ่ได้ เพิ่นต้องมีปีก เพิ่นยังร้องได้
แม่น บ่ทันฮอดยามก็สิว่ากันเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงๆพี่น้อง ตำไป แล้วแซ่บหอมๆพี่น้อง สีสัน ตำหน่อไม้ส้ม
ใส่เห็ดไข่
ใส่เห็ด ใส่เห็ดไข่พี่น้อง น้องเนยกับเฮาเหยียบตอนสิมาแหละ บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมซ้ำ มีดอกน้อยกับเห็ดอิหยังก็ได้ เห็ดปวกดอกหนึ่ง แล้วก็กับเห็ดดินดอกหนึ่ง ผสมประสานจ้ะพี่น้อง จั่งแซ่บ อุ้ย แมงเม่า แมงเม่ามาเลย แมงเม่าน้อย แล้วเมื่อคืนนี้แมงเม่าใหญ่
รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ
ยังบ่ทันได้ชิมเลย บ่ได้ใส่กระเทียมบ่
บ่ได้ใส่
เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บอยู่นะ
ก็แซ่บอยู่นะว่าซั่น
ไปคนนั้นน่ะ
มาชิมเลย โอ้ แมงเม่าสิลงมานำแล้ว จะกินมันเลยซะพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคน
นี่พี่น้อง
ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม
สุดแซ่บๆเลยแหละ
คั่วจิหล่อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้เสียงผ้าดังพัมพัม
จะได้บ่ จะไปบ่
จุกจุก
ใช้ทางไปไหนดิ
ไป
ไม่หมด
ที่เดียวกันนี่
กินกันก็ได้มี
เงียบ
บ่หมด
หมดมาเลยแทน
คือบ่เห็นค่ะ คือบ่เห็นหุ่งได้
ตัวเขาขอ
กินมันแล้ว
กินแล้วนะ กินโตหมด
มา โอ้ย
เดือนอยู่ที่เนาะชูนี่
อืม
มันจะเพ่งนะ ไม่สมก็จะผสมของบ่หมเนาะ
อืม
ไปซื้ออยู่ เสียไว้แล้วขึ้น
ใส่ยังไงนะ โอเคนะโอเคมันพิมพ์มา
แซ่บกันพี่น้องเอ้ย สุดยอดน้ำอาหารบ้านเฮาเลย
หากินไปบ่ มาตัด
คำๆนึงก็ โทษเดินเนี่ย
น้องน้อยมาขุดชอย
กูถอยบ่
เดี๋ยวโจนหนึ่ง
เมื่อบอกอย่าเห็น ไปแม่ม
เพิ่นเบิ่งลิ้นเฮิงแล้วเพิ่นอาย
เพิ่ม
คืนบอกกูยังว่าอยู่มันคืน ทำไปมากมันอายเลย ยังบอกให้เอาหน้ามามันกลัวมา
ติดเล่นแล้วเกิน
มันคิดหมู่อ่ะ
แม่บริมาเหรอ
พันแล้ว
ใครดีดมานะใครแน่
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวเล็กๆพี่น้องจักมาได้เล็กๆครบทีมพุ่นละ เลี้ยงเบิดสุคน พ่อแม่เพิ่นสิกินก๋วยเตี๋ยวหรือสิกินหยังละ
กินยังก็ได้ก็เจียวก็กิน
ข้าวเปียกบ่หรือกินก๋วยเตี๋ยว
กินเจียวแล้ว
เส้นมี่ตัวจะหมักคืนก็มีจ้ะ
น้ำ
นี่บ่
อืม
อันนี้อันไทยนะ
อืมที่มันบืด
นั่นแหละมันแซ่บ มีมันไทยนะ
อืม
มากิน
ก็ใส่แค่เส้นแล้วก็น้ำ
น้ำเด้มักกินน้ำหยังน้ำแบบข้าวทรงอะ
แบบจะเจ้าใช้แบบจอกนะ
อืม
เรียนเปลือกก็มีบ่
อืม
มีแตงจ้ะ
ตัวสีชมพูแดงก็มี
หมักแตง แตงก็ตะลุกจะบอก
แคนตาลูป
แกงตะลุก
มันแซ่บได้มันหอม
อืม
เคยกินเที่ยวเลย มันจะไปแล้วนี่คนดอก
อืม
มันได้ของคนแห้งแล้ว มันเจ้าว่าจะไปหาหน่อไม้อยู่เนาะ
คือจะไปหาเฮ็ด
ถ้าจะไปทางไหนเฮ็ดกับบ่มันใจปานใด
เนาะ มันก็แดกบ่
ไม่สิมีอยู่คนรักไปหาเฮ็ด
ถ้าหัวประแดกจะได้กิน ให้หัวโมงนี่อึด ก็จะคนแล้ว
มันสิรับไปแล้วหัวโมงแล้วเนาะ
ยอมแล้ว เกินคนบ่ทม
โพดโพดเลยพี่น้องเลย
จะเห็นแล้วบ่จ้าให้แน่เสาะซ้ำ
อืม ว่าสิซื้อเสียมึงลงไปหากลับมา
มาแกงเปียงสิ
อืม
ถ้าไม่ใช่หมูมี หาช่องให้กับบ่เห็น
มีอยู่มาครับบ้า
บ่อยากก็ได้เนาะ
ต้มพอกิน
แกงมันเป็นไรเนาะ
อืม
มันอยากแพ้กระเพาะ
ไม่ต้องมาชมมากินนี่
ไปใส่แกงไข่บ่ มันจะข้าวยำหน้า
แต่ว่าปีนี้เขาได้น้ำไม้ส่งไว้ได้เนาะแม่ ปีกายจนดำหน้าได้เอาเนาะ
ปีนี้ได้เหรอ ปีกะหาบ่ ไปหามาซอย ไม่เชียงแล้วฮะ
อืม
ไม่เชียงหัวม่วงเนาะ ไปนอนอยู่เที่ยว
เดี๋ยวนะ
ไปน้ำหมัว
นั่นนี่ลูกจิ้มน่ะ
อืมแม่น มีหมูไปแล้ว
อีกจัง
ไปมามัน
เอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์
เหลือ10%
น้องเนยน้ำแล้ว
ไปดึงเอาไปไหนเดินหนึ่งกองเป็นสายสามกองเดียวแหละ
โอ้ไปแล้วเลยละ
โทรศัพท์มันยังเหมือนหนึ่งโทรศัพท์แล้วหนึ่งสามว้าวจบ
ขึ้นมาหน่อย ขึ้นจะบอกแตงเลย
สายสาก
สีดำตัวไหน
จะเอ มาบอกแตงมา
มีใจสีดำ
น้ำดูใช่ไหม
ตื่นเบิด
เห็นบ่
ตื่นเบิด มาเอาหนึ่งแฟนมา
เห็นมาใช้สีดำนะฮะ
เขาจะเครื่องเนี่ย
เอาไปสองสิ อันนี้เรียบบ่ เอาแต่เขาบอกแว่นเขาบอกแว่นมันสีแดง
กินแล้วเขา
สีดำนี้
เออกินข้าวเลยนางลงทำไมดิไปลงหนึ่งลูก
อันนั้นแล้วโอ้ยเตี้ยนะบ่
เห็นไหม
เฮ้ย
ใช้ฉากนะ
อันนี้
บ่จักได้ มันบ่มี
มันมีสายสากนะ
บ่มีสายฉากมีแต่ห้องอีมาเท่านั้น สายฉากนะ
ไป
สายฉากบ่มีดอก มีแต่ของอีมาสายขาวน่ะ
กินข้าวแรงน้องเนยมาเอาโทรศัพท์
นะโอ้ยจะแม่นคักเนาะ บ่ได้เอาซับ กินข้าวกินข้าวเด้อ
ข้าวแรงเหรอ เนยมาเอาโทรศัพท์ให้แม่
หนูก็เสียงคนเนาะ บ่
จะเหลือมแท้
แม่งเมามัน
กินอย่างข้าวกันข้าวกันเนื้อเนี่ยมันทำ จะมาหมักเนาะ
ก็สิแห้งเนาะ
แห้งจะมาแรง
แต่ว่าแห้งก็พอจะแกะแล้ว ก็เลยโค้งหมด เนยมากับแม่เลยเนาะ โทรศัพท์
โทรศัพท์
เดี๋ยวหลายคนแบบว่านั่งทำไมให้เด็กมา มืดๆคนเดียวเหรอ
แม่ทานหัวบ่ คือเป็นเรื่องไฟอะไรเนี่ย
เริ่มเลยก่อน เมื่อไหร่คะ
มันหาหน้ามันบ่อย
เตี้ยบ่เห็นเลยเนาะ
หมายไปเลยมัน
อะไรล่ะ
อืม คือมันมีคนเห็นหน้า
เคยเห็นแล้ว
บ่เห็นเด้อ คนอื่นคนเห็นเขาก็บ่เห็นเด้อน้ำมันขึ้นปานนี้
มันแพง
ให้ก็เห็นแต่พอได้กินนั่นแหละ
เนี่ยเขาบริเหตุไปยังแล้วฝรั่งยังบ่เห็น หน้าเขาเขาสิหวาน เขาสิรำสองถุง
เห็นแพ้ล่ะ ทงนี้เขาจะดำอยู่
ที่ไร่เขาก็สิหวาน
ดำอันจะ
น้ำกายก็สิหวาน
น่ากับร้ายเนาะ
คนเดียวเนี่ยเขาก็เก่ง เฮ็ดนาแล้วก็ได้ส่ง ยอด
สองคน สองคนน่าได้จะส่งจิ เก่งแห้งบ่
ที่สุด ว่าแต่ว่าไม่ส่ง
ถ้าเราจัง ลองคุยงานอยู่ใช่มันจะเลิกกว่า
สบายดีพี่น้อง แล้วของเมื่อยนะ เอาไว้ลูก
แจงตับเนาะ
เอาแฮะบ่ ไปเลยพี่น้องเลย แซ่บแฮะ สุดยอดเลย
สบายดีพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาชมมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆนำกัน เมื่อก่อนเฮากะคุยกันจังบาด